เค สวัสดีค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับเกมของยูไนเต็ดกับฟูลแลมยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับฟูลแลม จบไปแล้วด้วยชัยชนะของยูไนเต็ด3 แต้ม ตื่นเต้นมากกว่าจะยิงได้ในนาทีที่ 87 โถ คุณเธอ ทำให้แฟนบอลนี้ไปตกกังวลกระวนกระวายเมื่อไหร่คุณจะยิงเมื่อไหร่พวกคุณจะยิง รูปเกมก็น่าจะโอเคอยู่ตำแหน่งทุกอย่าง หรือจังหวะสุดท้ายก็ สำหรับ line up ตัวจริงของยูไนเต็ดที่คาดเดาเมื่อเช้าของเราพลาดไปตำแหน่งหนึ่งเนาะพลาด การนาโชกับแรดฟอร์ด แรดฟอร์ดได้ลงก่อนแล้วก็การนาโช สำรอง เข้ามา เปลี่ยนเข้าแทนอมัดเดียโล ก็เป็น นางเปิดจ่ายให้เซิร์กซียิงประตูก็โอเคน้อง น้อง ทำได้เนาะ เกมแรก เกมแรกในพรีเมียร์ลีก ใช่ ก็ดีใจเนาะที่ชนะ3 แต้มจ่าฝูงนะคะวันนี้ <laughs> จ่าฝูงได้วันหนึ่งนะ ขอบคุณค่ะ